คนคิดว่าการลงทุนใน REIT คือสุดท้ายไอ้มูลค่ามันก็จะ Dilute ไปเรื่อยๆ เพราะว่าโดยเฉพาะไอ้การทำแบบ leasehold ยาวๆเนี่ย สุดท้ายก็จะไม่ได้อะไร
อ๋อเหลือศูนย์ ใช่ไหม
ปันผลลดเงินต้นก็หายไปเรื่อยๆ
อ๋อ โอเค
หายไปเรื่อยๆ เพราะมันหมดอายุลงไป
โอเค ครับ โอเค ต้อง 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 ต้องตอบก่อนว่า การที่บอกว่าไม่ได้อะไรเนี่ย มัน มันอาจจะดูผิดไปหน่อย ใช่ไหมครับ ถ้าฟังจากที่พี่อธิบายมาเมื่อกี้
อืม
จริง ๆ แล้วอะ เราอะได้เงินทุนเนี่ยคืนมาระหว่างทางอยู่แล้ว อา
อา
คือดังนั้นเนี่ย Leasehold มันเป็นการที่เหมือนเราเนี่ย เอ่อ ได้ตัวเงินต้นน่ะกลับมาครอบครองไว้ให้เราอุ่นใจอะ นึกออกไหม
อืม
เออ ดังนั้นจริง ๆ แล้วต้องบอกว่า คืออย่างที่บอกไปนะครับเบิร์ตว่า ไม่ว่าจะลงทุนแบบฟรี ฟรี Freehold หรือ Leasehold เนี่ย จริง ๆ มันไม่ได้มีข้อดีข้อเสีย คือ ความหมายคือมันไม่ได้อะไรดีกว่ากันเลย ไม่ใช่อะนะครับ มันก็ต่างต่างคนต่างมีจุดเด่นที่
อืม
<clears throat> ไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง ก็เอ่อ
อืม
สามารถเลือกลงทุนในสิ่งที่เรา <clears throat> เราโอเคกับ กับ กับสิ่งที่มันเป็นอะ
อืม
งั้นถามว่าในทางทฤษฎีเนี่ย ทาง Leasehold เนี่ยสุดท้ายเหลือ ศูนย์ ไหม ใช่ ถูกต้องนะ ถูกต้องเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า เอ่อ ข้อที่ หนึ่ง เนี่ย <clears throat> อย่างที่บอกว่าอย่าลืมว่าระหว่างทางเขามีเงินต้นคืนมา ดังนั้นเนี่ย
อืม
คือราคาหุ้นมันลง มันก็สุดโดยธรรมชาติแหละเบิร์ต Theory เลยนะ Theo- Theory Price เนี่ย มันก็จะลงเท่ากับไอ้ตัวเงินต้นที่คืนมา
อืม อืม
อา นะครับ แล้วก็ข้อ สอง เนี่ย อย่างที่บอกไปว่าในทางทฤษฎีมันใช่ แต่ทางปฏิบัติเนี่ย ส่วนมากแล้วต่อให้เป็น Leasehold เถอะ เขาก็จะแบบมีการซื้อทรัพย์เข้ามาเรื่อยๆ เรื่องปกติ งั้นพี่คิดว่ายุคนี้มันก็ <clears throat> เป็นเรื่องธรรมดาแล้วอะเบิร์ต คือยุคนี้มันไม่ใช่ยุคที่แบบมีฟรี Freehold เพียวๆ Leasehold เพียวๆ หรืออะไรเท่าไหร่แหละ แต่ส่วนมากก็จะแบบเริ่มแบบเริ่มที่จะ blend ๆ กันแล้ว
คือต่อให้หมดเขาก็จะ หมายถึงว่าใกล้จะหมดอายุอะ เขาก็จะบริหารด้วยการเอาอะไรมาเติมอยู่เรื่อย ๆ อยู่เหมือนกัน
ใช่ เขาก็รู้ คือในมุมมองของผู้จัดการกองทุนน่ะเบิร์ต เขาก็รู้ว่า ว่าถ้าเขาแบบไม่ทำอะไรเลย อย่างเงี้ย ปล่อยให้ทรัพย์มันหมดอายุไป อย่างเงี้ย มันก็มูลค่าทรัพย์ก็เหลือ ศูนย์ แล้วกองก็ต้องยุบ ใช่ไหมครับ กองต้องยุบนะ
อืม
โอ้โฮ แล้วเบิร์ต อย่างที่พี่เล่าไปอะว่าจริง ๆ แล้วในทางปฏิบัติอะมันเกิดขึ้นยากเบิร์ต เพราะว่าคือกอง
อืม
REIT กว่าจะก่อตั้งขึ้นมาได้เนี่ย มีค่าใช้จ่าย มีค่านู่นค่านี่
อืม
ยื่น กอลอตอนะเบิร์ต ต้องยื่น กอลอตอนะ
<chuckles>
เออ แบบให้ เพื่อให้ กอลอตออนุมัติ คือมันเหมือนกับ อ่า การเอาหุ้นเข้าตลาดตัวหนึ่งอะ นึกออกไหม
อืม
มันยุ่งยากนะ
อ๋อ
ต้องมี เอฟ เอ มี อุ๊ย สารพัด อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นการก่อตั้งขึ้นมาไม่ง่ายนะ
<chuckles>
นั้น แหม จู่ ๆ จะแบบปล่อยให้มันหมดอายุสัญญาไปแล้วเหลือ ศูนย์ แล้วก็มาตั้งกองใหม่แล้ว โอ้โฮ ไม่คุ้มหรอก ส่วนมากเขาก็ต้องแบบดำเนินการต่อไปเรื่อย ๆ แล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าความคาดหวังของผู้ซื้อ
อา
ผู้ซื้อกองทุนคืออะไร คือปันผล
อืม
สม่ำเสมอ ระยะยาว ใช่เปล่า เขารู้อยู่แล้วว่านักลงทุนต้องการอะไรอะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า อย่างกองเนี้ย <clears throat> เขาก็จะมีการซื้อทรัพย์เข้ามาด้วยนะ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็มีการซื้อไอ้ ไอ้ทรัพย์ตัวนั้นเข้ามา ไอ้ทรัพย์ที่ ที่เป็นนอก <clears throat> นอกสปอนเซอร์อะเข้ามาด้วย
อาโอเค
ก็แสดง
ครับ
แสดงให้เห็นว่าเขาก็มีการพย ความพยายามในการเติมทรัพย์เข้ามาเรื่อย ๆ อืม
อา